TCAS รอบสองไม่มีพอร์ตใช้คะแนนสอบอย่างเดียว อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะครูแหววแนะแนวทุกอย่างนะคะ กับวันนี้ สาม เรื่องต้องรู้ก่อนลงสู่สนาม TCAS สอง ค่ะ TCAS สอง หรือว่า TCAS รอบโควตานะคะ มหาวิทยาลัยจะกำหนดเกณฑ์แล้วก็คุณสมบัติเอง เราผ่านเกณฑ์หรือคุณสมบัติของมหาวิทยาลัยไหนเราสมัครได้หมดเลยนะคะ เรียกว่าสมัครได้แบบบุฟเฟ่ค่ะ แล้วก็สามารถสอบติดได้แบบบุฟเฟ่แต่เวลาที่เราจะเลือกเรียนนะคะ ระบบ TCAS ก็จะให้เรายืนยันสิทธิ์ได้แค่หนึ่งที่เท่านั้นนะคะ และรอบนี้นะคะน้องๆจะเรียกว่ารอบโควตารอบโควตาหมายความว่าอะไร มหาวิทยาลัยจะกำหนดพื้นที่ค่ะ เช่นกำหนดจังหวัดค่ะกำหนดโรงเรียนที่ศึกษาอยู่ค่ะ หรือกำหนดเขตการศึกษาหรือรับเฉพาะนักเรียนในเครือข่ายค่ะอ่ะ เราไปดูกันนะคะว่า สาม เรื่องต้องรู้ก่อนลงสู่สนาม TCAS สอง มีอะไรบ้าง ประเด็นที่หนึ่งค่ะน้องๆ TCAS รอบสอง ไม่มีพอร์ตใช้คะแนนสอบอย่างเดียว อันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะน้องๆ รอบนี้มหาลัยกำหนดเกณฑ์และคุณสมบัติเองได้ ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะใช้ สาม องค์ประกอบนะคะ ก็คืออะไรคะ ผลการเรียนค่ะ ผลการเรียนก็จะมีทั้งเกรดเฉลี่ยรวม แล้วก็เกรดเฉลี่ยตามกลุ่มสาระนะคะสองค่ะ ผลการสอบค่ะ มหาวิทยาลัยจะดึงคะแนนค่ะ อาจจะใช้คะแนน แกด แพด ใช้คะแนน โอเน็ต ใช้คะแนนวิชาสามัญ หรือมีการจัดสอบวิชาเฉพาะโดยมหาวิทยาลัยเองก็ได้นะคะ และสามค่ะ สัมภาษณ์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะมีการสัมภาษณ์ แต่ก็จะมีบางมหาลัยค่ะ ที่ไม่มีสัมภาษณ์ก็มีนะคะอ่ะ น้องๆเห็นไหมคะ มหาลัยกำหนดเกณฑ์เองได้ ฉะนั้นจะมีบางมหาลัยเช่นกันค่ะ ที่ใช้พอร์ตหรือผลงานในการคัดเลือกค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะอ่ะน้องๆคะ ใน TCAS ปี หกสาม นะคะ คณะศิลปศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ มีการเปิดรับนะคะ สาขาภาษาอังกฤษนะคะ ในโครงการส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านภาษาอังกฤษนะคะ โดยกำหนดไว้เลยว่ารับทุกแผนการเรียนนะคะ เกรดเฉลี่ยรวมต้องได้ตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็เกรดเฉลี่ยตามกลุ่มสาระนะคะ สามวิชานี้ค่ะ ไทยสังคมภาษาอังกฤษต้องได้ตั้งแต่ สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปเช่นกันนะคะ และน้องต้องสอบนะคะ สามวิชาสามัญค่ะ ก็คือไทยสังคมภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่ง สาม วิชานี้กำหนดไว้ว่าต้องมีคะแนนรวมนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ สามวิชานี้คะแนนเต็ม สามร้อย คะแนนใช่ไหมคะ อ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็คือต้องได้คะแนน หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนค่ะ และกำหนดไว้เลยนะคะว่าวิชาสามัญภาษาอังกฤษน้องต้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอ่าหมายความว่าอะไร หมายความว่าจาก หนึ่งร้อย คะแนนน้องต้องได้ หกสิบ คะแนนขึ้นไป เห็นไหมคะ อันนี้แสดงเห็นว่าเขามีการกำหนดคะแนนขั้นต่ำนะคะ ฉะนั้นน้องๆดูดีๆนะ เออ ดูดีๆนะ เช็คระเบียบการดีๆนะ ว่ามหาวิทยาลัยไหนเนี่ยมีการกำหนดคะแนนขั้นต่ำหรือไม่นะคะ เราต้องตั้งใจนะคะ และทำให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของเขานะคะ นอกจากนี้นะคะ โครงการนี้นะคะ ยังมีการกำหนดว่าต้องใช้ผลงานนะคะ ประกอบการพิจารณาด้วยอ่ะ นั่นหมายความว่าอะไรคะ น้องๆต้องมีผลงานค่ะ ที่แสดงความสามารถนะด้านภาษาอังกฤษนะคะ โดยต้องได้รับรางวัลระดับเขตขึ้นไปค่ะอ่ะ เกรดเฉลี่ยอย่างนี้ค่ะ เกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สามจุดสี่เก้า ใช้ สอง รางวัลค่ะอ่ะ สองรางวัลที่มีการแข่งขันแล้วก็ได้รับรางวัลระดับเขตขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ ค่ะ ใช้แค่ หนึ่ง รางวัลค่ะ หนึ่ง รางวัลที่มีการแข่งขันและได้รางวัลระดับเขตขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะน้องๆ TCAS รอบสอง ไม่มีพอร์ต ไม่มีผลงาน ไม่จริงนะคะ ประเด็นที่สองค่ะน้องๆ TCAS รอบโควตาจัดหาแต่เด็กในพื้นที่หรือว่าเด็กที่อยู่ใกล้เคียงมหาวิทยาลัย อันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปนะคะน้องๆ ส่วนใหญ่นะคะรับเด็กในพื้นที่ใช่ค่ะ แต่ว่ามีหลายมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ที่เปิดรับเด็กนอกพื้นที่แล้วก็เด็กที่อยู่ห่างไกลมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ฉะนั้นน้องๆอย่าเพิ่งเทนะคะ แล้วเซไปรอบอื่นนะคะ รอบนี้นะคะ ถ้าเขากำหนดพื้นที่กำหนดจังหวัดกำหนดเขตการศึกษากำหนดโรงเรียนให้ เท่ากับว่าเขาจำกัดจำนวนคู่แข่งให้เราด้วยนะคะ ถ้าเจอคณะที่ใช่มหาวิทยาลัยที่ชอบแล้วเราสมัครได้ อยู่ในในพื้นที่ที่เขากำหนดก็อยากให้สมัครและเตรียมตัวให้ดีนะคะ รอบนี้ก็มีโอกาสสอบติดได้ไม่ยากค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการรับเลยนะคะ ใน TCAS ปีนี้เลยค่ะ TCAS ปี หกสี่ ค่ะ อ่ะน้องๆคะครูขอยกตัวอย่าง TCAS รอบสองนะคะ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะน้องๆอ่ะเรียนที่วิทยาเขตเพชรบุรี จริงๆถ้าเป็นรอบถ้าจะรับเด็กในพื้นที่ก็ต้องรับแค่ จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็จังหวัดที่ใกล้เคียงจังหวัดเพชรบุรีใช่ไหมคะ แต่โครงการนี้ค่ะเขาจะมีโควตาสามสิบแปด จังหวัดค่ะ แล้วก็รับนะคะ ทั้งเด็กกรุงเทพค่ะ เด็กกาญจนบุรีค่ะ นครปฐม นครราชสีมาค่ะ ตรังนะคะก็รับค่ะ ตากก็รับนะคะ ตราดก็รับนะคะ แล้วก็มีสุราษฎร์ค่ะ มีอุทัยค่ะ มีสระแก้วค่ะ เออ ทั้งหมดนะคะ สามสิบแปด จังหวัด เห็นไหมคะน้องๆ ไม่ได้รับเฉพาะเด็กในพื้นที่อย่างเดียว แต่ว่ารับเด็กนอกพื้นที่ด้วย และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้นะคะ ไม่กำหนดผลการเรียนด้วยนะคะ ใครที่เกรดเฉลี่ยน้อยๆ มีโอกาสนะคะ ใช้ โอเน็ต แค่ สี่ วิชาเท่านั้นนะคะ ก็คือภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษ แล้วก็คณิตค่ะน้องๆ เออ เห็นไหมคะ รอบสองนะคะ อย่าเพิ่งเทนะคะ ให้เช็คระเบียบการก่อน ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ เราอยู่ในจังหวัด เราอยู่ใน ภูมิภาคที่เขากำหนด เราอยู่ในเขตการศึกษาที่เขากำหนดและสมัครได้ ครูอยากให้สมัครนะคะ เตรียมตัวให้ดีนะคะ รอบนี้ก็มีโอกาสติดได้ไม่ยากเช่นกัน ประเด็นที่สามค่ะน้องๆ TCAS รอบสอง คะแนนไม่ออก สมัครสอบยังไงให้ติด อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะน้องๆ ถ้าดูจากช่วงเวลารับสมัครนะคะ TCAS รอบสองเนี่ย สมัครตอนที่สทศเนี่ยยังไม่ได้ประกาศคะแนนนะคะ เรายังไม่รู้เลยว่า แกดแพดเราได้เท่าไหร่นะคะ โอเน็ตได้เท่าไหร่ เก้าวิชาสามัญได้เท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นพอไม่รู้คะแนนเวลาสมัครเราจึงคำนวณไม่ได้นะคะ ว่าเราจะสอบติดหรือไม่ติด อันนี้เป็นข้อควรระวังของรอบสองเลยนะคะ และแถมเลยค่ะน้องๆหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยยังมีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำในรอบสองด้วยนะคะ เออฉะนั้นตอนสมัครเรารู้คะแนนไหมไม่รู้ค่ะเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์แต่เราต้องสมัครไปก่อนพอสมัครไปก่อนปุ๊บคะแนนออกมาเป็นไงคะได้น้อยกว่าเกณฑ์ก็เท่ากับว่า เราขาดคุณสมบัติในการคัดเลือกคณะสาขานั้นนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะอ่ะน้องๆคะครูขอยกตัวอย่าง TCAS ปี หกสี่ นะคะของคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะยกตัวอย่างการรับสมัครในสาขาคณิตศาสตร์นะคะเขากำหนดไว้เลยว่าน้องๆต้องได้เกรดเฉลี่ยรวมนะคะตั้งแต่ สองจุดห้า ขึ้นไปนะคะและก็ต้องมีเกรดเฉลี่ยตามกลุ่มสาระนะคะคณิตศาสตร์ต้องได้ สองจุดห้า ขึ้นไปเช่นกันนะคะและก็สอบวิชาสามัญค่ะสามวิชานี้ค่ะก็คือภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็คณิตหนึ่งนะคะและก็ต้องสอบ แกด แพด ค่ะสามวิชาด้วยกันนั่นก็คือวิชา แกด วิชา แพท หนึ่งแล้วก็วิชา แพท ห้านะคะโดยทั้งสามวิชานี้เขากำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำไว้นะคะว่าต้องได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะทั้งสามวิชานี้นะคะแต่ละวิชามีคะแนนเต็มสามร้อยคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามร้อยคือน้องต้องได้แต่ละวิชา หกสิบคะแนนนะคะตั้งแต่หกสิบคะแนนขึ้นไปนะคะเออตอนสมัครอะเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะได้ แกด เท่าไหร่นะคะ แพท ห้าเท่าไหร่หรือ แพท หนึ่งเท่าไหร่ใช่ไหมคะถ้าสามวิชาเราผ่านเกณฑ์หมดก็คือเราได้ตั้งแต่หกสิบคะแนนขึ้นไปหมดเราก็มีคุณสมบัติในการคัดเลือกแต่ถ้าผลปรากฏว่าเฮ้ย แกด เราผ่าน แพท ห้าเราผ่านแต่ แพท หนึ่งเราไม่ถึงหกสิบคะแนนอันนี้เป็นไงคะผลจะเป็นยังไงคะเท่ากับว่าเราขาดคุณสมบัติค่ะเออขาดคุณสมบัติในการเข้าไป ได้รับการคัดเลือกค่ะน้องๆคะเห็นไหมคะน้องๆฉะนั้นน้องๆคะวิธีแก้เลยค่ะอ่านระเบียบการให้ชัดในคณะสาขาที่ตัวเองสมัครและดูว่ามหาวิทยาลัยกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำหรือไม่ และกำหนดเท่าไหร่และตั้งใจเรียนอ่านหนังสือนะคะ ทำโจทย์นะคะทำแบบฝึกหัดนะคะก่อนที่จะไปสอบนะและทำให้ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำให้ได้นะถ้าหนูไม่ผ่านนะน่าเสียดายมากเท่ากับว่าหนึ่งเสียเวลาด้วยในการสมัครในการคัดเลือกแล้วก็เสียเงินฟรีด้วยนะคะอันนี้ฝากนะคะด้วยความห่วงใยของครูนะคะอยากให้พวกเราสอบติดในคณะที่ใช่มหาลัยที่ตัวเองอยากเรียนนะคะก็จบลงไปแล้วนะคะกับสามเรื่องต้องรู้ก่อนลงสู่สนาม TCAS สองนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะก็ฝากนะคะน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะครูจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้พวกเรานะคะวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตาม